ที่นี่คือวัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญอีกวัดหนึ่งของอยุธยา มีชื่อเสียงระบือไกลไปทั่วโลก โดยเฉพาะหลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซำปอกง ที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านาน วัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตแห่งนี้ สร้างเมื่อไหร่ไม่ปรากฏแน่ชัด ได้มีการสันนิษฐานว่า มีการสถาปนาพระพุทธรูปชื่อ พระเจ้าพระแนงเชิงเมื่อปีพ.ศ. 1876 ซึ่งก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยา 26 ปี และอย่าลืมไปกราบขอพรเฮงๆกับเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ ต่อด้วยอะไรที่ใหญ่ๆโตๆนะฮะปี 68 ก็วัดพนัญเชิงครับวรวิหารครับ นี่ก็หลวงพ่อโตแล้วครับข้างใน เอาไปดูกันครับ ขอพรปีใหม่สักหน่อยเผื่อจะได้เฮงๆรวยๆกัน โอเคครับ ก็มาถึงด้านในแล้วครับ ที่จอดรถไม่ต้องห่วงครับที่วัดพนัญเชิง ที่จอดรถเยอะมากครับ อาจจะ งานเทศกาลหรืองาน วันเสาร์อาทิตย์อาจจะคนเยอะหน่อยแต่วันนี้วันธรรมดา สบายสบายครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับไปกราบหลวงพ่อกัน วิหารหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงก็ องค์หลวงพ่อก็อยู่ คนส่วนใหญ่ที่มาก็จะเข้าไป กราบหลวงพ่อโตนั่นแหละ จะไม่ค่อยแวะ วิหารซ้ายขวานี่ครับ เดินตรงเข้า หลวงพ่อโตครับวัดพนัญเชิงก็ เดี๋ยวผมกราบเสร็จผมจะเดินรอบหลวงพ่อโตสักรอบหนึ่ง คนเยอะฮะที่ วัดหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงแห่งนี้ครับ มาทีไรก็เยอะทุกทีแหละครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงประเพณีห่มพระไตรแล้วก็โอ้คนยิ่งเยอะครับผม พุทธรูปรอบๆหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนี่ก็เก่าแก่ฮะ แต่การจัดวางอาจจะผมว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่ รอบๆเนี่ย ทำ เนาะ ก็ จริงๆก็สำคัญทุกองค์ฮะ ดูฮะ สังเกตนะครับ ที่เก่าแก่เลยนะครับ เป็นที่ตั้งพัดลมมั่งอะไรมั่งผมว่าน่าจะจัด วางใหม่น่าจะสวย ที่ของเก่าทั้งนั้นนะครับเนี่ยรอบๆพระโตเนี่ย นี่ฮะสวยครับ นี่ด้านข้าง ด้านขวาของหลวงพ่อโตครับ จริงๆก็ไม่น่าจะกั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้ความเห็นผมนะ ถ้าทางวัดทำเนี่ยเปิดก็ไม่มีใครไปจับอะไรหรอกครับมันเป็นของเก่าทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยโบราณแล้ว ของพวกนี้แค่ติดป้ายบอกห้ามจับเขาก็ไม่มีใครจับแล้วครับ กั้นไว้ก็ มันไม่สวยครับ เนี่ยพอกั้นไว้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็โอเคแหละไม่ให้ใคร ไปแตะไปเลยเนาะถือว่า น่าจะห้ามกันได้ ด้านหลังหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ ต่างชาติก็มีเยอะครับมี คนจีน อะไรก็มีฮะมาไหว้พระ ที่นับถือศาสนาพุทธที่นิกายที่แตกต่างกันส่วนด้านข้างก็เป็นแบบจีนฮะ มีเทพเจ้าใช้เฉียแล้วก็รอบๆไปทางนู้นนะริมน้ำ ด้านข้างก็จะมี ช้างสองเชือกครับประตูด้านบนก่อนเข้าก็มีปู่เวทฮะ ช้างนี่มันก็ ไม้รู้ว่าเป็นไม้แหละฮะแต่ว่า งานี่งาแท้หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยฮะ โถงทางเข้าครับ อาศัยจังหวะคนน้อยครับเมื่อกี้คนเยอะมาก คน มาทุกครั้งก็วัดก็พัฒนาไปเรื่อยครับ สร้างนู่นนี่หน่อยครับ สวยงาม แต่ละปีแต่ละปี ที่เคยมาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะลงตัวแล้วผมว่าตอนนี้นะ เดี๋ยวด้านนี้ก็เป็น ไหว้เทพเจ้าครับ คนจีนที่อยุธยานี่ก็เยอะครับ ความศรัทธา ดูครับ ใกล้ตรุษจีนแล้วฮะ ทางวัดก็จัดเตรียม สถานที่ฮะ สวยงามครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรง ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนี่แหละครับ ด้านข้างศาลเจ้านี่แหละถ้าใครมาก็มากราบท่านนะครับ มาขอพรขอความเฮง
ปีชง เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์จีน ที่เชื่อว่า ชะตาชีวิตของมนุษย์ขึ้นอยู่กับเทพไท้ส่วยเอี๊ยะ และหากในปีนั้นเทพไท้ส่วยเอี๊ยะเคลื่อนทับดวงดาวของปีนักษัตริย์ใด แปลว่าเป็นปีชงของนัก
เดี๋ยวเข้าไปชมศาลเจ้าแม่ครับ ขึ้นชั้นบนได้ครับตรงนี้ ด้านบนก็ประดิษฐานศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับสายมูไม่ควรพลาดครับที่นี่ ต้องมาให้ได้นะครับ เจ้าแม่สร้อยดอกหมากครับ
ปีชง เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์จีน เทพไท้ส่วยเอี๊ยะเคลื่อนทับดวงดาวของปีนักษัตริย์ใด แปลว่าเป็นปีชงของนักษัตริย์นั้น ส่งผลให้ปีนักษัตริย์นั้นได้รับผลกระทบไปด้วย สำหรับในปีพ.ศ. 2500 ขานวอก แนะนำให้มีสติให้มั่นคงในการทำงาน เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกๆด้านให้มากเป็น
เทพเจ้า108ครับ ขอได้บุญกันทุกคนนะครับทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเฮงๆรวยๆครับปี 2568 บ๊ายบาย